เป็นไรอ้วน ยืนยังเซ อุ้ย ลุงขับแบบมาโหดมากเลยอะ รีวิวโปรสเวตเตอร์นะคะ โปรไฟไหม้อีกแล้ว สองพันเก้าร้อย บาท จะรีวิวทุกวัน ทุกวันจริงๆนะคะ เพราะว่าเราก็อยากให้ทุกคนแบบเออ ขายก่อนรวยก่อนเนาะ จัดป้าย ป้ายส้มนะจ๊ะ โปรโมชั่น สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ไม่คือแคร์อยากให้ลูกค้าแคร์เห็นโอกาสก่อนไงพี่เข้าใจปะคือถ้าพวกเนี้ยถ้าเราขายก่อนนะเราก็จะมีโอกาสก่อน มีกลุ่มลูกค้าเยอะนะคะ ช่วงนี้เริ่มเข้าเดือนแห่งแบบความหนาว สวัสดี สี่สิบ กว่าท่านนะคะ อันนี้คืองานปักนะจ๊ะ ขออนุญาตกดไลค์อ๋อไม่ใช่นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้รีวิวสเวตเตอร์ฮูดนะ โปรโมชั่นไฟไหม้อีกแล้ว สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ขายก่อนรวยก่อน งานหน้าหนาวพวกนี้บอกเลย รับรีวิว
อะไรวะ
เออ พี่ยังไม่ทันพูดอะไรเลย เห็นป้าบอกแล้วว่าวันนี้ทุกคนไปเติมเน็ตมานะคะ วันนี้จัดรีวิวงานใหม่ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ สเวตเตอร์ สวัสดี หกสิบ กว่าท่านนะคะ สเวตเตอร์ของเราจะเป็นทั้งซิปทั้งสวมปนกัน จะเป็นสเวตเตอร์มีหมวกนะคะ โปรโมชั่นให้ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น อุ๊ย เสื้อขอบเลิศจังเลยดูดิ สีชมพูแบบพีช บิลลาบองก็มา
โอ้ยหอมจัง
กระสอบสี่สิบห้า กิโลนะคะ ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ตัวบวกลบนะจ๊ะ ทั้งชายทั้งหญิงใส่ได้หมดอ่ะ ง่ายๆ
ตัวนี้แบบ โลโก้ดูดีอ่ะ
โอ้โห บอกแล้วงานรถ
โอ้ยทำไมหอมจัง
หอมอะไรมึง หิวอะดิ เฮ้ยเขาขายอะไรวะ
กินอะไรบ้าง ตลอดเลยตั้งแต่กินเลย
เฮ้ย นางเลิศนะ คือนางติดเสื้อขอบนะคะ ป้ายนี้นะจ๊ะทุกคนจ๋า สองตัวแล้วเนี่ยเสื้อขอบ คือว่าอะไรรู้ป่ะ บางคนน่ะ มันไม่ใช่เสื้อขอบ แต่เขาเอาไปตัดให้เป็นเสื้อครอปนะคะ เพราะว่าเด็กวัยรุ่นชอบเนาะ แบบใส่แบบเอวลอยอะไรอย่างงี้ เลิศๆเก๋ๆนะคะ
โอเอล
สะดือดำ
ดูดู
ร็อกซี่จ้ามีแบรนด์ให้ลุ้นทุกกระสอบทักแล้วได้จ้ารอพี่แป๊บนึงนะ
ใครวะ
รับรีวิว
เมื่อกี้เนี้ยมาคอมเมนต์ตอนไลฟ์ขึ้นของถามว่าจะรีวิวไหม
เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียงานนี้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ตีให้นะจ๊ะ แต่บอกเลย ขายก่อนรวยก่อนนะ งานแบบพวกหน้าหนาวนะคะเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบ ช่วงๆอะ ช่วงๆกะหลินหุ้ยหรอไม่ใช่ เอช แอนด์ เอ็ม ลูกค้าสั่งกระสอบใหม่ไปลุ้นเองก็ได้นะคะไม่ต้องรอรีวิวก็ได้นะสำหรับบางท่านที่ไม่ทันกระสอบรีวิวนะคะ สวยอะนะถ้าใครขยันเอาไปรีดนะบอกเลยงานจะดีมาก โอ้ ไนกี้ตัวนี้แบบ โลโก้ใหญ่มากอะดูดิ ทุกคนจ๋าโลโก้ใหญ่มากแบบนี้คือหัวผ้าไปทำราคานะคะ
ดีซี
ดี ซี Big Logo อีกแล้วตัวนี้ตัวนี้อะไรไม่รู้เนี่ยใหญ่มาก เรื่องแบรนด์เป็นเรื่องเดียวที่การันตีไม่ได้นะคะ ออกมากออกน้อยแบรนด์แล้วแต่กระสอบนะเพราะว่างานกระสอบไม่ผ่านการคัดนะคะ ไนกี้อีกแล้วตัวนี้ พี่เอแมวลำโพงมานี่แล้วเปิดเบาๆดีกว่า พี่เจมไม่ได้ดอนแล้ว ไม่ใช่แมวลำโพงมานี่ดิเรามาฟังกันตรงนี้
เออพี่รู้เรื่อง
เออเว้ย พี่เอยังรู้เรื่องนะมึงพี่เมย์นี่ พี่เมย์ไม่รู้เรื่องเลย เป็นไงเป็นไงรู้เรื่อง
รัสเซล
ใครสนใจอยากสั่งสั่งได้เลยนะคะพี่จ๋า ไนกี้อีกแล้วไนกี้สามตัวละจ้ากระสอบ
อืม พิงพิง
แมนพิงก็มาอาขายก่อนรวยก่อนงานหน้าหนาวบอกเลยไม่ต้องรีบเออไม่ต้องรอใครนะคะ บอสซินี่ อุ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเอา Big Logo ถ่ายรูป แก๊ป Big Logo เฮ้ยคือมันมีแบรนด์ให้ลุ้นทุกกระสอบนะคะทุกคนจ๋า รูปเดียวเอง วันนี้ มีรูปเดียวไง
ไม่วันนั้นที่ถ่ายแล้วไม่ได้วางป้ายอ่ะ เคยถ่ายอยู่นะ
ใครถ่ายวะ
มึงอ่ะ บิ๊กโลโก้มาสองตัวติดว่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แก๊ป
แก๊ป เมื่อวานเมื่อวานถ่ายไปแล้ววางป้ายนะคะนี่ โอ้โห เห็นไหมเห็นไหมใครเอฟตั้งแต่ต้นนะคะแยกเลยจ้า
เต่านินจา
อ้าวหัวคม
วันนั้นไง
นู่นไปตามฝั่งนู้นเออเออโอเค
ที่บอกว่าถ่ายรูปไว้อ่ะ
เมื่อวาน
ป้ายขาว
วอลคอมไม่ได้ถ่าย ไม่ได้ถ่ายมานาน
เต่านินจา
เฮ้ย เต่าก็มา
เนี่ย
สองพันเก้านะคือแบบมีแบรนด์ให้ลุ้นนะคะ เอาไปแยกเอาไปคัดเอาไปทำราคากันได้เลย อีกยี่สี่ตัวนะ เฮ้ยน่ารักมาก
ไนกี้อีกตัวหนึ่งจ้า สีสวยนะสีแบบเนี้ย
ไนกี้ เร็วเลยรีบเลย โอ้ยปลายทานตะวันไม่มีแล้วนะคะ
ของปี
<laughs> ของประมาณปีก่อนนู้นแล้วนะคะ
ปีก่อนนู้นไม่มีแล้ว
เราจะมีงานใหม่เรื่อยๆจ้ะทุกคนจ๋า อืมอะไรอ่ะ สวมเขา
อันนี้สวยอ่ะ
อืมเป็นงานปักนะทุกคนจ๋า น่ารักเนาะแบบเนี้ยเรียบๆ ตัวนี้เรียบๆแต่แขนเขาน่ารักนะดูดิ
นี่ ปักก่อน ลุงไม่ไปหนูหนูไม่ได้กินอยู่แล้ว
ลุง ลุงมาทำให้เพื่อนหนูหิวอีกแล้วนะลุง
ไม่กิน จริง มันหนักท้องมากเกินไป
หนักท้อง สเวตเตอร์ป้ายไหนลั่นสุดบลอ เรื่องแบรนด์เนี่ยคือบอกไม่ได้จริงๆทุกคนแล้วเราก็ไม่ได้อยากจะแบบว่า บอกว่าป้ายนั้นป้ายนี้ลั่นนะคะ เพราะว่าอะไรงานไม่ผ่านการคัดนะคะ ทุกคนเรื่องแบรนด์ต้องลุ้นเท่านั้นคือเราไม่หลอกลูกค้านะ
ต้องลุ้นต้องลุ้น
เราไม่บอกเฮ้ยลั่นลั่นลั่นทุกป้ายเลยไม่บอกนะคะ มันต้องไปลุ้น เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจนะคะ โปรโมชั่น สองพันเก้าร้อย บาทแคปหน้าจอสั่งได้เลยค่ะ